ดูออกหรือเปล่าพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกครับผม ปลาหมึกแห้งครับ เอามาสมทบครับผม กลัวเหยื่อไม่พอ นี่ครับ คันแรกของเรา สำหรับการเกี่ยวเหยื่อของผมก็เกาะคางนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พวกผมไฉไลสายลุยอีกแล้วครับผม พามาดักเบ็ดอีกแล้วครับวันนี้พี่น้อง พอดีที่ถ่ายชมเมื่อกี้ก็เป็นเจ้าของนาผืนนี้ครับ ก็เลยขออนุญาตแกครับ เมื่อกี้แกไล่งัวกลับบ้านพอดีเลยขออนุญาตแกใส่จักหน่อยครับ โอ้ นี่มีรอยคนใส่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ รอยแหวกเมื่อวานนี่ สงสัยผีในบ้านแหละ เห็นแกว่ามาดักเบ็ดอยู่เมื่อวานนี่ แต่แกน่าจะใส่เหยื่อไส้เดือนครับ ผมใส่เหยื่อเขียดครับวันนี้ เบ็ด 40 คันเหมือนเดิมครับ โอ้ 39 คันพี่น้อง หัก ขอหักคันหนึ่งครับ เป็นเหยื่อเขียดครับ เหลือจากเมื่อคลิปที่แล้ว ประมาณน่าจะ 20 กว่าตัว เหลือนี่แหละครับ ลองนับดูเมื่อกี้นี่ แต่ก็นับไม่ถ้วนนะครับ แล้วก็นี่ครับ ดูออกหรือเปล่าพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกครับผม ปลาหมึกแห้งครับ เอามาสมทบครับผม กลัวเหยื่อไม่พอ ก็ไม่พอแล้วครับ เพราะว่าเบ็ด 40 คันแล้วก็เหยื่อเขียดเหลือเยอะจัก 20 ตัว เราก็เสริมด้วยปลาหมึกครับ ลองดูครับ เพราะว่าเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของช่องพรานอ่าง ว่าจะลองเหยื่อปลาหมึก พรานอ่างมาทวงสัญญาครับ ไหนว่าจะลอง ไหนว่าจะใส่เหยื่อปลาหมึก ก็เลยจะจัดให้ดูนะครับพรานอ่าง มารอชมด้วยกันครับ ว่าจะมีความหมานไหมวันนี้เหยื่อปลาหมึกของเราเนี่ย ไป เราขออนุญาตใส่ละพี่น้อง นี่ครับ คันแรกของเรา สำหรับการเกี่ยวเหยื่อของผมก็เกาะคางนะครับพี่น้อง โอ้ โดดดีเหลือเกิน หย่อนเขียดไปให้อยู่ระดับขาหน้าครับพี่น้อง เสมอน้ำหรือจมน้ำจักหน่อยก็ดีครับ เพราะว่าเวลาปลามันฮุบเหยื่อมันจะได้ไม่ค่อยพลาดครับผม นี่ครับ ให้เขียดนอนเล่นน้ำอย่างนี้เลยครับ เห็นโทนสายเสียบคอมเมนต์มาครับ บอกว่าอยากเห็นวิธีใส่ของผมว่างั้น ผมกับลูกศิษย์อาจารย์โทนนั่นแหละครับ ก็ไม่หนีกันไปไหนนะครับพี่น้อง นี่ครับ คันแรกของเรา ไป ขออนุญาตใส่ต่อให้เสร็จก่อนครับ ครับพี่น้อง นี่ครับคันสุดท้ายของเรา ปิดท้ายด้วยเหยื่อปลาหมึกครับผม วันนี้ก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ เป็นการดักครั้งแรกครับผม เหยื่อปลาหมึก เห็นเขาดักได้ก็เลยอยากลองบ้างพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะคือไหมนะครับ เขียดใส่ได้ประมาณ 20 กว่าคันครับ ปลาหมึกอยู่ประมาณ 10 กว่าคันนี่แหละครับ มาเราดูกันครับว่า <coughs> จะมีความหมานมีแต้มมีตัวพี่น้องได้รับชมไหมครับวันนี้ เนี่ยเขียดหมดชะแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับปลาหมึกแห้งของเรา ตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าหมายเราที่เราเข้าวันนี้ แต่ผมใส่เบ็ดมายังไม่ได้ยินเสียงปลาตีน้ำจักตัวเลยครับพี่น้อง คือเงียบนักปลาเรา มีปลาไหมล่ะพี่น้อง แต่ว่าสีน้ำสวยๆเลยครับ ทางฝั่งข้างบนนี่ครับ น่าจะเหมาะกับเหยื่อเขียดมากกว่าครับผม เสียดายเขียดหมดพี่น้องเอ้ย ฝนไม่ตกครับ หาจับยากแล้ว ที่ได้ใส่วันนี้ 20 กว่าคันนั่นก็เหลือจากเมื่อคลิปที่แล้วครับ เมื่อคืนใส่เสร็จว่าจะหาจับก็ไม่มีพี่น้องเอ้ย เขียดเพลิดครับ มันมีอยู่แต่มันเพลิด มันจับไม่ได้ครับ นี่เป็นเขียดครับ เหลือมาไว้สองตัวมาใส่ทางบนนี่ครับ ใส่ได้สองคัน เห็นสีน้ำมันสวยๆดีครับ เดือนก็หงายเต็มดวงเลยพี่น้อง จันทร์เต็มดวงเลยครับ ใกล้จะวันออกพรรษาแล้วพี่น้อง อ่ะ แล้วมีแต้มมีตัวไงนะผมจะพารับชมนะครับ เราจะพามาดูอีกสักรอบ ตอนรอบ มาดูมายาม เอ้า เบ็ดตกอยู่คันหนึ่งนี่พี่น้อง ใส่เบ็ดในหมดเลยนี่นะฮะ บอลแซมไปก่อนครับ โอ้ย ถือเบ็ดไปไม่หมด <coughs> ไม่แน่ครับ ผมอาจจะ โอ้ เห็นเขียดแล้วพี่น้อง เขียด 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 เอ้า กระโดดจอย ก็ว่าจะลองไปหาเดินจับเขียดดู ไม่รู้จะมีไหมนะพี่น้อง ใจก็อยากใส่เหยื่อเขียดทั้งหมดนั่นแหละครับ มันอาจจะมีลุ้นกว่าครับ เพราะว่าปลาหมึกผมไม่ค่อยมั่นใจเลย ผมไม่เคยใส่ครับ งั้นเดี๋ยวผมหาที่ใส่คันนี้นะครับ เราจะลองไปหาจับเขียดลอยมาพบกันตอนรอบยามนะครับผม ครับพี่น้อง พอดีไปหาเดินจับเขียดมาครับ ได้พอแต่จะมายามเบ็ดอยู่พี่น้อง ก็เลยมาลองเดินแวะเดินดูเบ็ดครับ ยังไม่ทันจะได้เปิดคลิปดอกพี่น้อง เดินมาดูเกือบครึ่งแล้วครับ เกือบครึ่งคัน เอ้ย เกือบครึ่งเบ็ดแล้วแหละ มาเห็นคันนี้พี่น้อง ตอนแรกมันลากเข้าไปอยู่ในป่า ผมว่าแต่งูครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ใส่สวยเฉยครับผม ว่าแต่จะไม่มีตัวพี่น้องเลย ไม่ได้ทันเปิดคลิปให้พี่น้องได้ชมครับ ถือเป็นการยามรอบแรกเลยเนาะพี่น้อง ป่าห่างครับ เหมือนจะไม่ค่อยมีปลาดอก เสียงเงียบกริบครับ อันนี้ผมก็ใส่แบบรอยทางน้ำไหลนะพี่น้อง รอยหกคะนามันขาดครับ แต่ว่าน้ำมันแห้งแล้วเขาปิดไว้ครับ น้ำก็มีอยู่มุมหนึ่งครับ ตรงนั้นครับ มีแต่หญ้าหนาตึบ มีว่างๆอยู่มุมหนึ่ง ผมเลยใส่ไว้มุมนี้ครับนี่ เหยื่อเขียดนะครับนี่ เออ สวยอยู่พี่น้อง พอได้กำอยู่ครับผม พอได้ปลดครับ แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเก็บนะครับผม ปลดคันนี้ ใส่เหยื่อไว้เรียบร้อยครับ ผมมันได้ยินเสียงข้างหน้าดิ้นพี่น้อง ปากเขามันยังน้อยอยู่ครับ เลยมองเห็นครับ นะครับ จริงๆด้วยครับ จริงๆด้วยครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาอะไรครับ โอ้ มีไส้อยู่พี่น้อง นี่ครับผม ไส้สวยอยู่ครับ กินลึกซะด้วย เหยื่ออะไรเนาะนี่เนาะ เหยื่อปลาหมึกหรือเปล่าเนาะ บนโคกนี่ เดี๋ยวดูอ้าปากดูหลักฐานครับ เหยื่อปลาหมึกครับพี่น้อง นี่ครับ หลักฐานเต็มปากอยู่เลยครับ เอ้า ได้การอยู่เด้พะนาง เหยื่อปลาหมึกได้การอยู่ครับผม ใส่สวยด้วยนะ น้ำใสๆหน่อยๆนี่ครับพี่น้อง ได้เรื่องอยู่ครับผม ตอนแรกผมไม่มั่นใจเลยครับกับเหยื่อปลาหมึกนี่ ขึ้นเดินไปหาจับเขียดมาไว้ใส่นี่ครับ พอมีแต้มมีเห็นอยู่พี่น้อง เหยื่อปลาหมึกครับผม ตัวแรกเหยื่อเขียดครับ แต้มที่สองนี่เหยื่อปลาหมึกครับ โอ้ ปลาอ้วนจริงเลยพี่น้อง ดูสันหลังครับ ผมเหนียวเลยครับ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม ขี้โม้หลายครับ เดี๋ยวพันอ่างจีช้าอีกเลย <laughs> แซวๆกันเล่นเด้อครับเด้อ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ดูเบ็ดเสร็จแล้วครับ ก็ยังไม่มีแต้มเพิ่มครับผม แต่ว่าผมได้เปลี่ยนเป็นเขียดไว้หมดเลยครับ ทางในลึกนี่ ทางบนสูงที่ว่านี่ครับ น้ำมันสวยๆ เหมาะ น่าจะเหมาะกับเหยื่อเขียดมากกว่าครับ เหยื่อปลาหมึกต้องใส่น้ำตื้นๆครับ อันนี้น้ำมันเชิงจะไหลนิดนึงครับ แล้วก็สีขุ่นๆ ผมเลยว่าใส่เขียดไว้เพื่อความมั่นใจดีกว่าครับ ผลงานเราก็สองแต้มที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าก็สองแต้มที่มีคุณภาพอยู่ครับผม สวยๆ อยู่ ไงผมจะขอตัวเข้าบ้านแล้วพี่น้อง หากินข้าวพักผ่อนดีกว่าครับผม คงจะยามแค่รอบเดียวนะครับ เพราะว่าปลามันห่างครับ สีเงียบๆ ครับ ไม่มีเสียงปลาตีน้ำเลย ว่าเราไว้ลุ้นกันรอบเช้าเลยนะครับพี่น้อง พบกันใหม่ตอนเช้าครับผม คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่ครับ ประมาณ 2 ทุ่มหน่อยๆ ครับ เรากลับไปจับเขียดมาเมื่อกี้ก็เป็นชั่วโมงนะครับ ก็เชิงจะหายากนิดหนึ่ง แต่ว่าก็น่าจะพอได้ดักคลิปต่อไปอยู่พี่น้อง ที่ไม่มายามเบ็ดดูเบ็ดก็เพราะว่าเสียดายเหยื่อนี่ครับ เอาเหยื่อไว้ดักคลิปต่อไปครับผม นี่ก็ไว้ลุ้นเช้าอีกดีกว่านะพี่น้อง ครับผม ขอตัวแล้วครับผม พบกันใหม่รอบเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง พามากู่เบ็ดครับผม คันแรกเขียดก็นอนหงายท้องปังงังเลย มันมีปลาหรือไงเนาะบิง เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกู่เบ็ดกันครับพี่น้อง มีแต่มีตัวยังไงได้ถ่ายรับชมครับผม เนาะ มีเก็บเขียดไปด้วยครับ ไว้ใส่ในคลิปต่อไป โอ้ คันนี้ทำไม โอ้ ปูมาเล่นงานเขียดผมซะแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ปูไหมครับนะ กำแดงๆ นะครับ กู่เบ็ดมาตั้ง 10 กว่าคันแล้วครับพี่น้อง ผมจะเห็นมีอาการครับ โอ้ สงสัยไม่ค่อยมีปลาครับพี่น้อง หมายนี่ พันดีแท้เนาะ ปลาน่าจะมีน้อยครับพี่น้อง ไม่ค่อยชุ่มครับ ไม่งั้นเหยื่อเขียดผมว่าไม่ค่อยพลาดนะ นี่นะ นี่ครับ แต้มแรกของเราครับผม รอบเช้า ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่กำลังสวยครับผม <coughs> แต่อ้วนดีครับ ตันกลมดิกเลยครับพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม แต้มแรกแหกหมานครับผม รอบเช้า กู่เบ็ดมาได้เกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง กูไม่ก็ได้ตั้งหลายคันครับ ผมเห็นคันนี้มันมีอาการครับเมื่อกี้นี่ ตัวปลาพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกครับคันนี้ เหยื่อปลาหมึกแห้งครับผม โอ้ น้ำกระเด็นใส่กล้องพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับหลักฐาน กินลึกซะด้วยครับผม ขออนุญาตปลดครับผม แต้มที่สอง เขียดมาแต้มหนึ่ง ปลาหมึกมาแต้มหนึ่งนะพี่น้อง นี่ครับ น้ำตื้นๆ ใสๆ นี่ครับ ลองได้ครับผม ปลาหมึกแห้งครับ ใช้งานได้อยู่ครับผม พอได้ปลดครับ พี่น้อง นี่ก็กูเบ็ดมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วครับผม ผลงานเรานี่ก็สองแต้มที่เห็นนั่นแหละครับผม ก็เขียดตะโมครับ ปลดเขียดไปไว้คืนครับ เอาไปคืน เอาไปไว้ใส่คลิปหน้าครับผม เพราะเขียดที่จับมาเมื่อคืนก็กลัวจะไม่พอครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการทดลองเหยื่อปลาหมึกเลยนะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ผมก็เปลี่ยนเขียดไว้ครับ เอาปลาหมึกไว้ประมาณ 10 กว่าคันนี่แหละ ก็เช้ามาก็มีอยู่แต้มหนึ่งครับ หนึ่งแต้มมินิ แล้วก็เขียดหนึ่งแต้มครับ ก็ถือว่ากินอยู่นะครับพี่น้อง เหยื่อปลาหมึกแห้งช่วงนี้ครับ นี่ก็ถือเป็นการใส่ปลาหมึกแห้งครั้งแรกของผมนั่นแหละพี่น้อง อาจจะไม่หมานนะพี่น้องคลิปนี้ แต่ว่าก็จะขออนุญาตลงสักหน่อยครับผม เพราะว่าน่าจะเป็นกระหมายครับ ปลาน่าจะไม่ค่อยมีครับพี่น้อง น่าจะน้อยแหละ เพราะน้ำมันอยู่บนโคกครับ แล้วก็อีกอย่าง น้ำกับผมได้มีมาชุดหลังนี่ครับ ตอนแรกน้ำทะเลไม่มีนะครับ แห้งเพิงหมดเลย ยิ่งแต่ช่วงแรกๆ ที่ผมดักมานั่น ที่ว่าต้นข้าวน้อยๆ นะครับ ผมจะมีน้ำนะครับ เพราะผมได้หว่านปุ๋ยไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ครับ ก็น่าจะส่งผลให้ทำให้ปลาไม่ค่อยมีครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าปลาชุมๆ นี่ ผมว่าเหยื่อเขียดยังไงก็ไม่ค่อยพลาดนะครับช่วงนี้ ก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าของมันอยู่ในน้ำนะครับ มองไม่เห็นตัวครับผม เดาเอาครับ มาดักสุ่มหาเหมือนกันครับ เอายังไงก็ขออนุญาตฝากผลงานนะพี่น้อง อาจจะไม่หมานแต่ว่าขออนุญาตลงคลิปสักหน่อยนะครับผม เหยื่อเขียดกับเหยื่อปลาหมึกครับผม คลิปนี้ ก็เมื่อคืนก็ได้ไปสองแต้มครับ สองแต้มสวยๆเลยครับเมื่อคืนนี้ แต่เมื่อเช้านี้ก็รุ่นใส่ต้มหม้อปลาหนึ่งแต้มแล้วก็รุ่นมินิหนึ่งแต้มครับผม รุ่นแกงละกอแต้มหนึ่งครับ ครับผลงานรวมวันนี้ก็สี่แต้มนะพี่น้อง รวมทั้งเมื่อคืนเลยครับผม พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง ถือว่าไม่เหี่ยวครับผม อ่ะ ยังไงขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ สำหรับผู้รับชมทุกท่าน ทั้งผู้รับชมใหม่ ผู้รับชมเก่าครับผม สำหรับผมไฉไลสายลุย ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับผมคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ